สำนักข่าวไทยไชโย
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิต ยังต้องมีดินรน พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้กี้พาคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งงานสำคัญนะคะ ครบรอบ 24 ปี แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีลูกทุ่งของเรานะคะ วันนี้พามาที่วัดทับกระดานค่ะ จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดีกว่าค่ะ ตามกี้มาเลยค่ะ
ผกผิน บินลอยเลี้ยวเคว้งเอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่เมินปล่อยพึ่งเดิน
เข้ามาในงานนะคะ ตอนนี้เรามายืนอยู่กับ2คนสำคัญในงานนี้เลยก็ว่าได้ สวัสดีค่ะ พี่จันจวงกับพี่ไกรสอนนะคะหนูต้องถามถึงงานนี้นิดนึงครบรอบ
ครับ
24 ปีของแม่พึ่งใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
เป็นการจัดขึ้นทุกๆปีเลยก็ว่าได้
24 ปีแล้วครับสำหรับวัดทับกระดาน ทุกปีของวันที่ 13 ก็มีการรำลึกถึงพุ่มพวงดวงจันทร์แบบนี้ตลอด 24 ปีแล้วครับ
กิจกรรมในงานวันนี้มีอะไรบ้างคะที่เราจะได้ทำกัน
ก็เหมือนทุกๆ ปีแหละครับว่านักร้อง ทั่วฟ้าเมืองไทย
ค่ะ
ครับและคนที่รักพุ่มพวงก็จะมาช่วยกัน มันเป็นธรรมเนียมคล้ายๆเป็นธรรมเนียมซะแล้วว่าครบรอบพี่พึ่งที่ไหนไม่ว่าจะเป็นวัดทับกระดานกำแพงเพชร
ค่ะ
วัดภาษีหรือว่าส่วนมากจะมีจัดเกือบจะทั่วประเทศนะ
ค่ะ แล้วบรรยากาศเมื่อเช้าเห็นว่ามีทำบุญด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆก็ทำบุญทุกปีค่ะทำบุญทุกปีแล้วก็มีการแจกทุน
ตอนนี้ แจก ทุนการศึกษาให้เด็กๆ
ค่ะ
นี่คือเป็นความฝันของคุณพึ่งอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าพี่เพิ่งไม่ได้เรียนไงคะก็เลยมีการแจกทุนให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสหรือว่าแบบเด็กทุนน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบ่งสรรปันส่วนออกมาให้เพื่อเป็นทุนตรงนี้ทุกปีขอฝากแล้วก็ขอบคุณสำหรับว่าแฟนเพลงทุกๆคนที่ยังรักยังเมตตายังไม่เบื่อครอบครัวของเราเราจะพยายามทำทุกอย่างที่พี่พึ่งทำไว้จะพยายามสานทุกอย่างที่พี่พึ่งทิ้งไว้ให้ดีที่สุดอะค่ะสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุด
ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กับเหล่าศิลปินแกรมมี่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะ
ถือว่าขนมาเกือบหมดแกรมมี่เลยนะกับงานวัน่
ใช
นี้
วันนี้มากันหลายท่านเลยเดี๋ยวพี่เอิร์นเดอะสตาร์นะคะแล้วก็พี่ตั๊กตามมาด้วยค่ะ
ค่ะ ตามมาที่หลังใช่ไหมคะ มาถึงครั้งแรกเลยที่เรามาถึงเนี่ยเราทำกิจกรรมอะไรคะ
มาไหว้กราบแม่พึ่งที่ศาลาริมน้ำแห่งนี้ค่ะ ก็พาน้องๆเนาะน่าจะมาเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ไหมคะ
ครั้งแรก ครั้งแรก แล้วก็หลายครั้งแล้วก็มากราบแม่พึ่งก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตวันนี้ค่ะ
หนูมาหลายครั้งแล้ว ต้องถามทางด้านน้องเล็กของเราบ้างดีกว่า พี่ลำยอง น้องเล็กของเรา
เล็กอายุน้อยสุดแล้วเนาะ
รู้สึกยังไงบ้างคะพี่ลำยองมาวันนี้
ก็รู้สึกดีใจเพราะว่ามาครั้งนี้เป็นครั้งปีที่ 3 แล้ว
ปีที่3 แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ นอกจากที่จำเป็นในวันที่รำลึกของแม่พึ่งแล้วนอกเหนือจากนี้ก็มาอยู่เรื่อยๆค่ะ
วันนี้นำเพลงมาลองด้วยใช่ไหมคะพี่เต๋า
ใช่ครับวันนี้ก็นำเพลงนะครับประกอบละครเรื่องสงครามเพลง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แม่พึ่งได้เล่นไว้เนาะเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็เอามาฝากพี่น้องแฟนเพลง แล้วก็รวมไปถึงเอามาร้องให้แม่พึ่งฟัง
ถือว่าปีนี้เป็นปีแรกที่มานะครับ ก็ดีใจแล้วก็ รู้สึกแบบยังไงภูมิใจบอกไม่ถูกครับผม
วันนี้ทุกคนนำผลงานของแม่พึ่งมาร้องกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคถ้านั้นเดี๋ยวส่งน้องๆไปที่เวทีก่อนดีกว่าเดี๋ยวตามไปขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ
โอ้โหมันกันเลยทีเดียวใจเย็นค่ะใจเย็นเดี๋ยวได้ขึ้นแน่นอนคอนเสิร์ตสวัสดีค่ะ
มากเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพลงมันมากๆเลยกับคอนเสิร์ตวันนี้เป็นคอนเสิร์ตอะไรคะบอกนิดนึง
คอนเสิร์ตรำลึกถึงแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครบรอบ 24 ปีค่ะ
วันนี้ศิลปินมาคับคั่งมากๆเลยนะคะแต่เดี๋ยวขอคุยกับสองท่านนี้ก่อนที่จะไปท่านนี้นะคะได้ข่าวว่ามางานตั้งแต่เช้า
ใช่เลยตั้งแต่เช้า
ทำอะไรกันบ้างคะมาตั้งแต่เช้า
มาร่วมทำบุญนะคะ แล้วก็มอบทุนให้กับน้องๆด้วยใช่
ได้ไปไหว้แม่พึ่งไหมคะตามจุดต่างๆ
ไหว้แน่นอนค่ะไหว้แม่พึ่งแล้วก็เสี่ยงเซียมซีขอเลขเด็ดด้วยนะคะ
กระซิบ
เลขเด็ดด้วยเหรอ
เราแอบกระซิบกันนิดนึงได้เลขอะไร
ของแป้งนี่778ค่ะ ของแก้วฟ้าได้25ค่ะ
ถ้าไม่ถูกนะคะจัดการได้ค่ะ
อยากกันนั้นเลยงวดหน้าเอาใหม่ค่ะ อย่างนี้ดีกว่า
ความประทับใจในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่กุ๊กไก่
ก็ถือว่าครั้งแรกค่ะเพิ่งได้มาร่วมงานในวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย แล้วก็ต้องขอบคุณนะทางสหเพชรด้วยวันนี้พวกเรามาเป็นครอบครัวสหเพชรแล้วก็ทางครอบครัวทาง พี่พึ่งด้วยนะคะ
ดีใจมากๆเลยครับที่มีโอกาสมาร่วมงานของราชินีลูกทุ่ง ซึ่งเป็นต้นฉบับของลูกทุ่งไทยทุกวันนี้นะครับ
อย่างที่บอกนะคะว่าแม่พึ่งเนี่ยเป็นต้นแบบให้กับศิลปินหลาย ๆ คนเลย เพราะฉะนั้นการที่เรามีต้นแบบที่ดีแล้วเนี่ยเราต้องยึดถือแล้วก็นำมาปฏิบัตินะคะแม่พึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงช้าเพลงเร็วแม่สามารถทำได้ดี แล้วก็หนังสืออ่านไม่ได้เขียนไม่ออก เลยแต่สามารถที่จะร้องเพลงได้หลาย ๆ เพลง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนะคะรำลึกถึงแม่พึ่งยังไงก็ต้องมา
อยากกระซิบเบาๆว่าตอนนี้เหงา เพราะความยากจนจึงโดนดันมา มุ่งสู่เมืองฟ้า อมรวังเว แสนเป็นห่วงแท้ พอ แม่ตัวเอง ใจนี้คอยเร่ง อยากดีไว้ ไว้